กำลังเก็บงานนะครับ ป้ายสถานีบ้านโป่งอันใหม่ฮะ เดี๋ยวให้ เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ชมอีกทีหนึง รถที่วิ่งไปกับรถสินค้า986นะฮะ
ขาวสีแดง